ชวาม่านะคะชวาม่าเป็น อาหารอาหรับนะคะ อาหารตะวันออกกลางนะคะ ใส่กับเนื้อแล้วก็ไก่นะคะ มีเฟรนช์ฟรายแล้วก็มีลูกบีทรูทนะคะ มากับมาร้อยๆกับซี่นะคะ นี่เป็นไส้เนื้อนะคะ อันนี้เป็นไส้ไก่นะคะ ข้างในจะมีแตงดองนะคะ มันก็มีไส้อยู่ในแตงดองเลยนะคะ ลืมเอากระดาษออกมานะคะ พี่ทุต พี่ทุตนี่ทำไมปากแดงนะคะ แต่ว่าเขาดีนะคะสรรพคุณเขาเยอะ สวัสดีค่ะ บีบชาวาม่า This one is chicken.
Hello, hello. Yeah, this one is chicken shawarma, British and shawarma beef. It's with uh, British. กินอะไรครับอืมชาวาม่าเนื้อนะคะชาวาม่าเนื้อกับชาวาม่าไก่นะคะ มีเฟรนช์ฟรายแล้วก็มี บีทรูทต้มนะคะ บีทรูทต้มนี่ จะทำให้ปากเป็นสีแดงนะคะ อร่อยนะคะบีทรูทมันจะ หวานๆนะคะต้มแล้วนะคะต้มแล้วเขาจะหวานๆอยู่จังหวัดอะไรครับอยู่ จังหวัดสงขลาค่ะ มันแจ้งเกินใช่ไหมคะ ตอนนี้ซีที่นั่งอยู่ตอนนี้ซีนั่งอยู่ที่ประเทศแอฟริกาใต้นะคะ นครศรีธรรมราชใช่ไหมคะ เริ่มจะมืดแล้วใช่ไหมคะทางนั้น ทางนี้เพิ่งจะสิบเอ็ดโมงนะคะ ตอนนี้ อืม I am come from Thailand. You come from Iran. Nice to meet you. แซ่บ แซ่บมาก เขาจะออกหวานๆนะคะหวานๆนิ่มๆนะคะ ต้มแล้วนะคะ ต้มนานมากกว่าจะเปื่อยนะคะ ลูกบีทรูทนะคะ แต่เวลาเราจับมือจะเป็นสีแดงนะคะ เป็นสีแดง Nice to me. Thank you. อันนี้ก็จะเป็นไก่อยู่ข้างในนะคะ ไก่ผักแล้วก็ซอสนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาทักทายกันขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะครับนะคะ อร่อยนะคะ อร่อย อร่อยแบบ เขาจะมีรสชาติของไก่อยู่ข้างในนะคะ กินไปพร้อมๆกันนะคะ กับผักต้ม Sorry about I cannot uh, read Arabic language. ข้างๆเป็นต้นไหนนี้นะคะ ต้นลูกสับปะรด ไส้ข้างใน อากาศร้อนมากนะคะวันนี้ ชาวาม่านี่ถ้ากินพริกดองอร่อยนะคะ This one it have chicken pickle. No, not chicken pickle. Chili pickle is very nice together with shawarma. I like chili pickle. อืมแดดส่องมาพอดีนะคะ หล่นเหงื่อแตกเลยนะคะ Why you eating? Um, if you asking me why I eating, I have to turn back to you why you eating every day. Same, same. I'm hungry. I eat. I full. I stop. Thank you for asking me the question. Oh, sorry, I make wrong. I make mistake. What you eating? Sorry. I eating uh, chicken shawarma and beef shawarma and uh, beetroot, boiling beetroot with chip. Sorry.
This one very nice. Beetroot, boiling beetroot. Very hot today outside after rain. Yes. อร่อยมากค่ะ ใช่ บลูทูธเวลาเราเอาไปต้มจะเขาจะหวานนะคะ Thank you for everyone watching me. Thank you so much. ขอบคุณมาก ๆ นะคะ ทุกการรับชมนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกประการนะคะ สวัสดีค่ะ